สวัสดีจ้ามาพบกับช่องสาวม้งพาแซ่บนะจ๊ะ nhớ xong à nhớ xong thằng thấy chồng phong như nó đã lần chi của đua nó nó chơi ai cũng cũng ba tôi cho phở tuaแล้วเนาะ เฝอตัวกะก้าแห่งนะหยอกกูสร้างไปหานเสื้อกูจะได้ตัวลิ้นนะหยอก มามาแซ่บๆน้ำสาวมองเลยนะจ๊ะ อ่ะ มีพี่น้องหลายคนถามมาว่า เขาทักส่วนตัวมาว่า มันเป็นหยังคือบ่เว้าภาษาม้งเด้เนาะ จำเป็นสาวม้งตรงไหนเว้าภาษาม้งไปนำเนาะ อืม มีหัวหอยแล้วก็มี มีหลายอย่างเนาะ มื้อนี้สาวม้งไปเฮ็ดทรงผมสีดำมาโอ้ยอย่าตกใจกันเลยนะจ๊ะ แต่งหน้ามาพร้อมเนาะ ไปให้ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าให้ มีตีนไก่พร้อม อืม กาทับเราอยู่นะ สร้างไปหามันจะกาหึ เส้นเฝอ โอ้คำใหญ่ สีผมกะหากะเฮ็ดมาใหม่ๆร้อนๆดำแห้ง อืม อืม ก็เห็นกับเพื่อนอยู่นะ อืมเนี่ย อืม สมัยยังเป็นนักเรียนอยู่เนาะ อันนี้ <coughs> มักไปซื้อนำเจ้าของร้านนี่ กินแซ่บแซ่บนะจ๊ะ โดนเติบแล้วบ่ได้ไปซื้อเนาะ มื้อนี้มื้อนี้คิดฮอดแล้วก็ อยากเลยไปซื้อ พอดีไปเฮ็ดสีผมอยู่ทางนั้นน่ะ พอดีมาแล้วก็มาแวะซื้อเลย อันนี้แซ่บแซ่บ อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <coughs> กาจะเปลือเลี้ยง อืม แซ่บหลายนะจ๊ะ โอ้กาจะปลาลีเนาะจะพูดเยอะตามมีอ่ะอืมเป้ เป้จะยังนอกตาลีเตอาหารนะจริงฮะเตอาหารเป็นนอกส่วนนู้นซื้ออ่ะขี่ตัวตัวจีนอกถอนแต่ซื้อน่าจะนอนนะ อ่ะใจก็ให้กูเลยยังนอกต่ออีใหญ่อ่ะอ่ะสำหรับคลิปนอนเจกูฝากน้องในช่องสตูเทียเนาะป้าเป็นกำลังใจปูโดกูสองโมงเที่ยว อ่านู้นนอเจกูรอให้หรือมองเที่ยอ่ะกูมวยจอน้องๆเลยเตียจะพุ่งจะซื้อสตูแล้วกู มัวกันเรื่องชนเดตัวเตียเอ้ยใจ ก็เพิ่งหายหลุมรอซื้อจะหายหลุมมงเทียนะหยอเจกูสายหลุมมงเทียนะหยอเจ อ่านู้นนอเจกูลอนจีนได้นี่นอซื้ออ๋อแต่กันกูถอยจอนตอนนี้ซื้อสตูนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวมงเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่ติดตามแล้วก็ รับชมมาตลอดนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะ